แอลลี่เปิดใจไม่ขอทน ออกมาพูดบ้าง น้องแอลลี่ อชิรญานิธิพล ลูกสาวของพ่ออำอมรินทร์และจอยอชิรญา หลังจากที่ถูกชาวเน็ตวิจารณ์ คอมเมนต์ว่าพูดจาน่ารำคาญ พร้อมได้ติดแฮชแท็กถึงเธอด้วย ซึ่งเธอเองก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ จึงได้ออกมาพูดบอกชาวเน็ตด้วยว่า คนที่ถูกคอมเมนต์ไม่ได้ชื่นชอบ จิตใจของเขาก็เศร้าด้วย พร้อมได้ตอบกลับไปว่า หนูหวังว่าหลังจากที่พี่ทวิตแล้วจะทำให้มีความสุขในชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะ พี่เก่งมากเลย ติดแท็กหนูถูกด้วย แอลลี่ขอ stand off จากคอมเมนต์ และสู้ๆค่ะ